ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้เฮาขึ้นโคกอีกแล้วตามเคยนะคะ เป็นกิจวัตรประจำวัน มื้อใดว่างๆ บ่มีอีหยังเฮ็ดก็ขึ้นโคกหาเก็บเห็ดตามประสาละค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งสภาพป่าคือเก่าละค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาหาเห็ดนำกัน มาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าเฮาจะได้เห็ดกลับไปหลายบ่นะคะ ดอกแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ เสร็จแล้ว เพิ่งขึ้นมานี่ ตูมๆ ดอกที่สองค่ะ เห็ดขาวแป้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้มาสวยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้าไปกรีดน้ำยาง ตีน้ำกรดอยู่ ดอกที่สามค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ กำลังโผล่จากดิน กำลังสิออกมาจากดินค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่ง พอแล้วก็เอาโลดเนาะ มันอึด เห็ดเผิ้งค่ะคุณผู้ชมค่ะ งามอยู่ เห็ดตะไคร้ค่ะ นี่ เห็ดหน้างัวใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกบ่งาม ดอกบักหอยเลียกิน บักหอยกินค่ะ เห็ดหน้ามุม เห็ดดินค่ะ อันนี้เห็ดหน้างัวค่ะ ถัดกันมานี่ ดอกงามอยู่ พี่น้องค่ะ กำลังขึ้นมา อิหยังก่อแม่ เอาเพิ่นไปเอาต้น นี่พี่น้อง นางกำลังขึ้นมาค่ะ เห็ดขาวแป้งค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เห็ดตะไคร้ สวยงาม อุ้ย พี่น้อง เห็ดแกบ มึงเนี่ย ดอกใหญ่คัก นี่อีกดอกหนึ่ง ลูกมัน โอ้ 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 กล้อง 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 เห็ดหนังปลาดุกค่ะ ผู้ชมค่ะ เห็ดหนังปลาดุก เห็ดเหลืองค่ะ นี่กำลังเกิดพี่น้อง เห็ดหนังปลาดุก ลูกๆ มัน เห็ดหน้างัวพี่น้อง ดอกกำลังงามอยู่ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอางคร่างสอดแจ้งค่ะ วันอาหารคลิปตัดไป บัดนี้เฮามาเริ่มใหม่กันแล้วกันนะคะ ขึ้นโคกหาเห็ดตามเดิมแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นะคะ สิพาคุณผู้ชมมาเบิ่งนะคะ มาชื่นชมมาหาเห็ดค่ะ มาสองคนค่ะ กับคุณแม่พุ่น ดอกแรกค่ะ เห็ดถ่านค่ะ มาล้มแหลกเหลวแต่เห็ดถ่านก็ได้ เห็ดหน้างัวค่ะ เฒ่าคักบ่เอาดอก หน้างัวค่ะ แต่เห็ดหน้างัวพี่น้อง เลือกเอาดอกมันหนุ่มๆ ดอกมันเฒ่าก็บ่อยากเอาดอก โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ผลงาน <laughs> เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ดอกนี้เหยียบแบนแต๊ะ ดอกนี้ก็เหยียบแบนแต๊ะ ดอกนั่นก็เหยียบแบนแต๊ะ โอ้ย เจอแล้วพี่น้องค่ะ มานำหาจนพ้อค่ะ เห็ดตะไคร้โพนนี่ นี่ มานำหาจนเห็น มันเคยเกิดเนาะ ก็เลยมาเลาะหา มานำหา เห็นแล้วบาดนี้ เห็ดเพ็ก นี่พี่น้อง เห็ดขาว เห็ดดิน เห็ดกอ